นี่เราก็วิทย์ด่างทับทิมดูครับใหญ่ขนาดไหนครับผมจะจับให้ดูนะครับผม นี่ครับ ผมวินิจฉัยนะครับผม เขาน่าจะกินเยอะเกินนะครับ ผมอยู่กับผมบอมเมอร์นะครับ วันนี้จะพาไป ดูวิธีการล้างบ่อกบกันนะ ก่อนอื่นจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ เวลาทำคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นกันนะครับ สำหรับชาวบ่อกบทุกท่านนะครับ วิธีการเลี้ยงกบ การดูแลกบ การให้อาหาร การ ศึกษานะครับ เราก็ค่อยๆศึกษากันไปนะครับ ในการล้างนี่ก็ต่อไปบ่อใหญ่บ่อกบใหญ่ครับ นี่กบบ่อรวมครับตัวเล็กตัวใหญ่รวมกันหมดนะครับ เป็นก๊อกไม่ใช่ประปานะครับผม เป็นปั๊มครับ นี่อันนี้ น้ำบ่อนะครับ นี่ ปั๊มน้ำครับ เราก็จะใช้การ ฉีดเอานะครับผมนี่ฮะเราก็นั่งเก้าอี้นี่แหละ แล้วก็ฉีดไปเลยครับผมนี่ อันนี้คือการล้างบ่อกบของผมนะครับ กระชังบกนะครับผม เราก็ฉีดไปครับ ฉีดให้ทั่วครับทำความสะอาดมัน ลองไปทำดูได้นะครับสำหรับใครที่เลี้ยงกระชังบกนะครับผม นี่เราก็ฉีดไปเรื่อยๆให้น้ำมันใสครับ ก็เป็นอันใช้ได้ครับผม นี่ครับฉีดล้างไปครับ นี่ครับเป็นตัว เปิดน้ำนะครับ มันตันนะครับ เราก็จะ ดึงอันนี้ออก นี่ครับเป็นตัวเปิดน้ำครับ ดูครับแรงครับผม ตอนนี้กบก็ออกมาไม่ได้แล้วเหรอครับ ตัวมันใหญ่เกินแล้วครับเนี่ยโอเค น้ำไหลแรงแล้วนะครับผม เป็นน้ำเสียนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันทิ้งลงไปนะครับบ่อนี้น่าจะร้องตัวแล้วนะครับผม ก็ไซส์ก็ น่าจะ 3-4 ตัวโลนะครับ ก็ปล่อยน้ำเสียออกมานะครับ โอเคครับผม พาไปดูฮะ นี่ฮะ นี่คือบ่อกบใหญ่นะครับผม ผมแยกออกมาแล้วนะครับ อันนี้ว่าจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคตนะครับเนี่ย นี่ โอเค ในอนาคตเรามีการสอนการ ผสมพันธุ์แน่นอนนะครับสำหรับการผสมพันธุ์นอกฤดูกาลอะไรอย่างนี้ การผสมพันธุ์ แบบเลียนแบบธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับ เราจะอยู่กันอีกยาวนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปครับ มีตัวหนึ่งตายนะครับผมเห็น เมื่อกี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับ ตัวที่มันตายนะครับ ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ทำไมกบถึงตายนะครับบางคนก็ตกใจว่ากบตายเป็นโรคหรือเปล่า จริงๆมันต้องดูที่ตัวกบนะครับผมว่าเขาตายจากสาเหตุอะไรนะครับมันมีหลายสาเหตุนะ สำหรับกบตายนะครับ แม่ง แข็งแรงเกิน ดูครับกบผมเนี่ยแต่ละตัว นะเห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับ ฝั่งโน้นเขาร้องนะครับผม เดี๋ยวจะดูกบตายนะครับนี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยอะ เสียดายดูดิครับตัวโคตรใหญ่เลยครับ สำหรับโรคตาขาวนะครับเราเช็คก่อนเลยครับนี่ครับ ต้องโฟกัสมองไม่เห็น นี่ครับสำหรับโรคตาขาวนะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โรคตาขาวนะครับผม เขาตายังใสอยู่นะครับ เอ๊ะเหมือนจะ ขาวๆนะครับ แต่ผมว่า ผมวินิจฉัยนะครับผม เขาน่าจะกินเยอะเกินนะครับ นี่ครับ แล้วก็ท้องอืดตาย ต้องดูอาการตัวอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มมีขาวๆเห็นไหมครับดูสังเกตดูครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับตุ่มขาวๆเนี่ยครับ แต่ต้องดูตัวอื่นครับ ไม่มีนะครับลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดคุณกลัวว่ากบจะเป็นโรคตาขาวนะครับ ของผมมันกลางแจ้งนะเนี่ย มันอยู่กลางแจ้งนะครับ คือแดดมันส่องตลอดเวลา โรคตาขาวนี่ไม่น่ามีแน่นอนครับส่วนตัวนี้โดนกัดหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับแต่ผม สงสัยตรงท้องเขาเนี่ยครับเนี่ย ดูท้องเขาครับ ท้องเขาบวมเป่งนะครับผม อาจจะเป็นการกินเยอะเกินแล้วก็ตายนะครับ เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ ก็กินเยอะเกินนะครับแล้วก็บวมอืดตายนะท้องอืดตายนะ ถ้าใครรู้ว่ามันเป็นอะไรตายนะก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะผมอยากผ่าดูเหมือนกันนะ แต่ดูแล้วเนี่ยท้องเขาบวมครับ น่าจะกินเยอะเกินแล้วก็ตายครับผม โอเคครับมีตัวเดียวนะ มีตัวเดียวนะครับที่ตาย ก็เดี๋ยวผมจะเก็บไอ้เนี่ยออกนะครับเนี่ย มันเริ่มจะสะสม แล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับดูครับ มันเริ่มจะสกปรกนะครับผมจะเอาทิ้งให้หมดเลยนะครับ เราจะไม่ใช้แล้วครับ โอเค แล้วก็เก็บใบไม้ครับ ถ้าใครอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนผมก็ ทำความสะอาดยากนิดนึงครับต้องมันมีใบไม้ไง เราก็จะเก็บใบไม้ออก นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ จะออกไปแล้วนะครับผม เอาศพกบออกไปด้วย ผมจะเข้าไปข้างในนะครับ โอ้ย นี่ครับ อันนี้ผมก็จะเอาออกแล้วนะครับ ไม่ใช้แล้วครับ เอาออกไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเขาใหญ่เกินนะครับ ดูครับใหญ่ขนาดไหนครับผมจะจับให้ดูนะครับผม นี่ครับ <laughs> ดูขนาดเขาครับ คือ อันนี้กบ2 เดือนนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่คือกบ2 เดือนนะครับผม ผมขุนเป็นหัวอาหารปลาดุกตั้งแต่เดือนครึ่งนะครับ จนมาขุนอาหารกบนะครับ ตอนนี้ อาหารกบขุนได้ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ดูครับ เขาตัวใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ตัวผู้นะครับผม กล่องเสียง เขา เริ่มจะมีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเมียครับ ตัวเมียน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ ครับนี่ตัวเมียนะครับ นี่โอเคเดี๋ยวจะใส่น้ำก่อนครับวันนี้เรามาดูวิธีการล้างบ่อกบนะครับผม ดูตัวเขาใหญ่เกินนะ นี่ครับตัวเขาใหญ่มากเลยนะครับ แต่ละตัว เนี่ยออกไม่ได้แล้วครับ ตัวเขาใหญ่เกินนะครับท่อแต่ก่อนออกได้นะครับ แต่ตอนนี้ออกไม่ได้แล้ว ตัวเขาใหญ่มาก นี่เราก็จะล้างครับ มันปัญหาของกระชังบกนะครับ คือ ยังไงอะคือมันจะตกตะกอนนะครับ เราก็เขย่าเขย่าคนคนคนให้มันเป็นขี้ฝูงนะครับ แล้วก็ให้มันออกไปทางท่อระบายนะครับ เนี่ย ตอนนี้น้ำก็ใสแล้วนะครับ เนี่ย ผมว่าก็ใสใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปปิดน้ำอีกรอบนึงนะครับ ให้น้ำมัน ให้ตะกอนมันไหลออกไปให้หมดนะครับ จะออกไปปิดน้ำนะครับ เกิดโรคนะครับ แล้วก็ตายนะครับ เนี่ยถ้าตายมันเห็นไหมครับ ถ้าตายแล้วมันจะ ตายเพิ่มอีกนะครับ อันนี้ผมตาย วันนี้ตายตัวเดียวนะ มัน สงสัยจะกินเยอะเกินนะฮะ นี่คือด่างทับทิมนะครับผม เราจะ ใช้กับ เราจะล้างบ่อกบด้วยด่างทับทิมกันนะครับ นี่ครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับ เราก็เปิดฝา แล้วก็หาไม้หรืออะไรก็ได้ครับ เขี่ยลงไปนะครับ นี่แต่ผมจะเป็นการเขย่านะครับ ดูเหมือนจะแข็งแล้วนะครับผม แล้วก็จะ เอาไม้เขี่ยใส่ครับ นี่ครับเอาไม้นะครับนี่ไม้ผมเตรียมมาแล้วก็เขี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยมันเริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะผมเนี่ย เห็นไหมครับผมเริ่ม เดี๋ยวต้อง กวาดให้มันหมดนะครับ นี่ ตัวที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย ไล่ลงไปในน้ำให้หมดครับ ให้มันไปอยู่ในน้ำกันนะครับ โอเคครับ ให้มันลงไปแช่ด่างทับทิมกันนะครับ ไล่ให้มันลงไปทุกตัวนะครับผม ให้เขาแช่ด่างทับทิมทุกตัวนะครับ ตัวที่มันแอบอยู่ก็ไล่ลงไปครับ ให้เขาแช่น้ำด่างทับทิมทุกตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้แอบอยู่ก็ไล่ลงไปแช่ ให้มันแช่ครบทุกตัวนะครับ โอเคครับเนี่ย นี่ครับตอนนี้ด่างทับทิมเราก็ เข้มข้นมากเลยนะครับผม นี่เราก็วิด ด่างทับทิม รอบบ่อเลยก็ได้ครับ นี่ครับ สาดนะครับเนี่ย ฆ่าเชื้อโรคครับ นี่ฮะ สาดไปทุกตัวแล้ว สาดเลยครับ สาดให้มันอ้อมบ่อเลยครับ โอเคแล้วนะครับ เราก็จะแช่ทิ้งไว้นะครับ ดูว่าเป็นสีม่วงเลยนะครับผม นี่ครับสีม่วงมากเลยนะครับ เราก็จะแช่ด่างทับทิมนี้ไว้นะครับ ประมาณสัก10 นาทีนะครับ แล้วค่อยมาล้างออกนะครับผม เดี๋ยวให้กบเขา ได้แช่น้ำด่างทับทิมไปก่อนนะครับ ครับอย่างที่ทุกท่านเห็นกันนะครับ ก็คลิปนี้ ขอจบคลิปที่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะขอไปล้างต่อนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมก็ถ่ายให้ดูได้แค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอ EP นี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับ ลองไปทำกันดูได้ครับสำหรับกบที่ เป็นโรคกันบ่อยนะครับ ก็ลองล้างดูนะครับด่างทับทิมนะครับ ก็อย่าไปใช้ยามันเยอะนะมันเปลืองงบประมาณ ใช้แค่ด่างทับทิมนะครับขวดละไม่กี่บาทนะครับ10 กว่าบาทเนี่ยลองไปใช้กันดูได้ครับ จบครับ ไปครับบาย